ทุกคนครับ ผมไปเจอคลิปคลิปหนึ่ง มันเป็นคลิปแบบ แบบผมอยู่ในโทรศัพท์นะครับ แต่จริงๆแล้ว นี่ผมเองนะครับ โอเค อันนี้ผมในอีกอันนะครับ ที่ในโทรศัพท์ผมครับ ผมไปเจอคลิปคลิปหนึ่งที่แบบมันเป็นเราชี้ตัวเองแบบโคลนนะครับ โอเค จะทำผมเห็นแต่มันไม่ มันไม่ได้ครับ เอาใหม่ก่อนนะครับ ผมเห็นผมซ้ำผมนะครับ ผมซ้ำผม โอเค เฮ้ย คุณผู้ชมดู เรากับเรา ผมกับผมนะครับ ผมไปเห็น เขาเป็น เขาเป็นนางฟ้าเลย นี่ครับ ทุกคนครับ ผมไปเจออะไรบางอย่างมาด้วย เขาทำแบบ นิ้วเขาหลุดนะครับ โอเค เขาทำมันลงนะครับ นิ้วเขาหาย แล้วเขาทำแบบกระโปรงใหญ่มากได้นะครับ มันแบบเป็นกระโปรงอะ ผู้หญิงทำได้อย่างเดียว แต่ผมอยากทำให้ดูนะครับ แต่แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับ นี่กล่องเลโก้ผมเอามาตั้งเพราะไม่มีที่ตั้ง บ้านผมไม่มีที่ตั้ง โอเคนะครับ ซึ่งเขาทำแบบนี้ เอาลงเป็นดูสิครับคุณผู้ชม โอเคคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ นะครับ กล่องเลโก้กล่องสไปเดอร์แมนเอา เอาเลโก้มาใส่ นึกว่ามันจะตั้งได้ โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย